ครับผมทริปนครนายกครับ เอา อาหารปลาดุกมาอ่อยครับ ไม่รู้ปลานิลปลาแรดจะเข้าไหมครับ แต่มีชะโดป๊อก2ตัวครับกวนอยู่นี่ ไซส์ถ้า2นิ้วเองครับ ชะโดครับชะโด ชะโดชะโด ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ชะโดหรือปลาช่อนไม่รู้นอนนิ่งเลย ไม่โดนด้วยดิ ไม่โดนด้วยมั้งเนี่ย แต่ยิง โดน ชะโดครับโดนนะ ไอช่อนครับ ไอช่อนน่าจะเป็นไอช่อน นะครับ ติดลูกติดครับ โดนครับไอช่อนครับแต้มแรกครับหมานครับ ฝากติดตามผลงานเรื่อยๆครับ เดี๋ยวค่อยลงไปเอา ไอช่อนนะ นึกว่าชะโด อยู่นิ่งเลย ไซส์ ครึ่งโลได้อยู่ ดูต่อยเลยครับ ครับ ได้นั่งมาสักพักหนึ่งฮะ ปลาไม่เข้าครับ แต่ยิงปลาช่อนไปก่อนครับตัวหนึ่งน่าจะเป็นปลาช่อนนะ ยิงลอดช่องแบบแคบๆไปเลยทริปนครนายกครับ ฝากผลงานด้วยครับ เดี๋ยวลงไปเอาปลาระยะใหม่นะครับ อาตาอันนี้มันไอ อาตาอันนี้มัน ไอจังหวัดอะไร ฮะ นี่มันนายกอยู่ใช่ไหม ปราจีนแล้วเหรออ๋อปราจีนแม่น้ำปราจีนใช่ไหม ล่องมาใต้น้ำเลยเนี่ย น่าจะเป็นปลาช่อนนะ ถ้าจะโดไซส์นี้ผม ไม่แน่ผมอาจจะไม่ยิงนะ โดนดิ เนี่ยนอนอยู่นะ ไม่รู้อุ้ย ฮะ มันไม่ขาด มันติดลูกมันติดอะไรไม่รู้เนี่ย ปลาช่อน หำเปียกแล้วมั้งเนี่ย ครับครับ ฮะ ไม่ ปลาช่อน ลืมเก็บโทรศัพท์ครับเดี๋ยวเก็บโทรศัพท์ก่อน เผื่อผิดพลาด ติดอะไรไม่รู้ครับติดนิ่งเลยครับ ติดแบบ ตึงเลยครับ ดูนะครับโหเต็มหัวครับ ถึงว่าไม่ดิ้นเลยครับ แต้มแรกครับ ได้ย้ายหมายมาอีกหมายนึงนะครับ งานแม่น้ำครับแม่น้ำปราจีน ผมได้อ่อยเหยื่อ ไว้แถวนี้ อาหารปลาดุกครับ ดูจะมีตัวเข้าไหมครับ ฝากนะกดติดตามด้วยนะครับ จะโดครับ เดี๋ยวปลานิลครับปลานิล ข้ามเหรอ ข้ามครับ เฮ้ย อย่างใหญ่เลย โอ้โดนโดนโดน โอ้โดนครับวิ่งครับ วิ่งครับ โดนครับ ติดครับติดเดี๋ยวลงครับ ตัวใหญ่ครับเดี๋ยวฉีก อุ้ยใหญ่ครับ ไอโลครับ แต้มที่สองครับ โอ้ไซโลครับหมานครับ โอ้ โลกว่าครับ2 โลครับตัวนี้ อ๋อนึกว่าข้ามครับ นี่ครับ เกือบไม่โดนครับ มาลึกครับตัวนี้ ครับดูต่อเรื่อยครับแต้มที่สองมาครับ แต่หาแต้มไปเรื่อยๆฮะ ใหญ่ครับ เป็นแม่น้ำปลาจีนครับ ตอนยิงแล้วครับ เอาหลุดพอดีเหรอ แจ๋วโอ้ยใหญ่ เฮ้ยมันอ้วนอ้วนจังวะ อ้วนอ้วนดีแท้เลย ใส่ได้สวยครับ ลันมา ไปดูผลงานครับยิงสบายพุด โอ้ ยิงสวย อ้าวขึ้นตัวหน้า โดนไหม เอาโดนโดนโดน โดนโดนโดน ว่าอยู่ยิงสวย ปล่อยไม่ต้องกดไม่ต้องกด ปากกายปากกาย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นมาทางนี้ดิแกดึงมาทางนี้ดิ ดึงให้มันออกมา เดี๋ยวซ้ำให้อย่าตึงมากนะฉีกง่ายนะ เรียบร้อย เดี๋ยวว่าอยู่ยิงสวย ใหญ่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  เดี๋ยวดิเรา ปลากายครับ
ปากกายครับ ออกไหม
ไม่ออกไม่ออกลูกแกติด นั่น
ดึงก่อน
นู่น
ดึงก่อนดึงก่อน
ลูกแกติด
ออกแล้วออกแล้ว
เอาละ
อ่ะดึงปุ๊บ
รวบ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  ไอ้ยกอันนี้เดี๋ยว อุ้ยใหญ่5 up ว่าอยู่ยิงสวย5 up ครับตัวนี้ โอ้5 up ตัวเนี้ย
ย่า
5 up 4 5เนี่ยได้เลย โอ้ยสวย ว่าอยู่เห็นยิงยิงสวย
แต่ฉันต้องได้กินปลากาย
เอ้ย
สายพันธุ์เท่าไหร่นะพุทธ
10 ล้อแม่งเร็ว10 ล้อ โอ้โหมันวิ่งเร็วจังวะ
5,000
ผมไม่ทะลุด้วยดิ เนี่ย
เหรอ
ไม่ทะลุ เนี่ย อันนี้ลูกแกเนี่ย ไม่ทะลุโอ้แต่ว่าโดนจุดนี้เหนียวอยู่
เนี่ย เล่นเลยวะ
น่าจะสี่กว่าตัวเนี้ย
เห็นมันขึ้นรอบมึงแล้วไง
ใช่ใช่ก็มันขึ้นก่อนหน้าที่ว่าแกจะเดินมามันก็ขึ้นรอบหนึ่งนะ สี่ตัวนี้หนาด้วยสันหนาปักสี่อ่ะสี่กว่า ตกน้ำตามนี่
โอ้ร้องไห้เลยนะ
<laughs> อุ้ยแมลงตอนเย็นเนี่ย เดินเกมตอนเย็นนะ สายวิ่งย้อนเลยใช่ไหม
เออสายมันย้อนมันโดนเหรอวะ
ไม่แต่หันไปเห็นตอนอีช็อตยิงอยู่ว่ายิงสวยอยู่
เฮ้ยเอา ลง YouTube ด้วยนะ
ลงดิเดี๋ยวลงให้แหม
ส่งไม้ผม
เฮ้ยเลือดตรงนี้ผมต้องเซ็นเซอร์นะเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเซ็นเซอร์
ครับ
เดี๋ยวเซ็นเซอร์ฮะ อุ้ยแมลงตอนเย็นนี่หว่า อุ้ยหนักหนักตัวเนี้ยหนาสันอย่างหนา
ตัวแรกผมรู้ตัวโลเองนะ
ไม่โลมันอยู่ในน้ำ สันอย่างหนา
เออคุ้มหน่อย
แก้ว
คุ้มมาค่าน้ำมันหน่อย
เออมันเนี่ยยิงอยู่เนี่ย โอ้ยกายแม่งหนาที่หนามากเลยนะ
ตัวแรกในชีวิต
ใช่ไหมโอ้ถ้ายิงปลากายโดนนี่ก็ไม่ธรรมดาแล้ว
แต่มันไม่ปล่อยเม็ดแปลกๆนะตัวใหญ่
หันมาแบบเห็นช่วงหางปลาพอดี เอ้า ดิงดักสวยอ่ะ ปลามันลงไปพอดีเห็นเลย
กลับประมาณกี่โมงดี
แล้วแต่ เจ้าแม่จะเอาไอ้ไกลอีกตัวเหรอ
แล้วแต่ละพุธ
<laughs> ไม่แล้วแต่เลย โอ้โห เอาไปมาได้เยอะได้เยอะกว่าอีกทีนี้ โอ้มาแรงตอนหลังด้วยว่ะ ไม่ไอ้ก่อนหน้านี้ผมก็เห็นมันขึ้นครั้งหนึ่งนะ ไอ้ตอนที่ว่าตาต๊อดเดินมาตรงนี้พอดีอ่ะ มันก็ขึ้นครั้งหนึ่งนะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นปลาตัวนี้หรือเปล่า มันน่าจะเป็นพวกปลาล่องอ่ะ มันไม่ได้ขึ้นซ้ำที่เดิม
นะพุธขอยาเส้นหนึ่ง
นั่นนะ วันนี้ก็จะกลับกันแล้วครับ สรุปผลงานแต้มวันนี้ครับ ได้1 2 3 4 5แต้ม2คนครับมากับ นาตอด2คนทั้งวัน ปลากายมายิงได้ตอนเย็นนะครับ ครับเอาไว้เจอกันวันหลังครับฝากติดตามนะฝากติดตามด้วยนะครับ